สวัสดีค่ะ มาชม อันนี้กันค่ะ แบ็คโคลอนค่ะ ไปเดินดูในงานไปได้ บอนแบ็คโคลอนมาค่ะ สวยไหมคะ ได้มาสองต้นจ้ะ นี่ค่ะ แบ็คโคลอน จะไปหาแบ็คลิปวิปเปอร์ริปเปอร์อีกอยู่ เดียวกันบ่ ใบทำไมไม่เหมือนกัน เพิ่งชำมามั้ง เห็นไหมคะ แบ็คโคลอนค่ะ นี่ค่ะ แบ็คโคลอน นี่ใบเขียว ตัวนี้ก็เขียวจ้ะ เริ่มดำแล้ว เขาบอกว่าอันเดียวกัน ลองมาดูดิ เหมือนกันไหม นี่ค่ะ สองต้นจ้ะ เหมือนกันไหม ดูหูเหมือนกันอยู่นะ แต่ว่าดูใบ ตัวนี้จะดูมันเงาเงากว่าค่ะ ตัวนี้จะดูมันเงากว่า ตัวนี้ก็เงาแต่ว่ามันออกดำ ดอกอับดำมาผสมด้วย ตัวนี้ ตัวนี้เหมือนผ้าไหมเลย เงาแวบทั้งใบเลย ตัวนี้เงาข้างนอก เงาข้างในข้างนอกเป็นดำจ้ะ เดี๋ยวไปหาถาดมาลองก่อนนะคะ จบคลิปแค่นี้ค่ะ